ชอบพระพลายครับพอมันใกล้เข้าใกล้เข้ามันจะได้ยินเสียงเหมือนพระตีกองตึ้งตึ้งมาพอมัน้งมันมันจะดังมาดังแบบนี้ฮะถ้ามันมู่้ว่งมันลงหัวเราเลยนะนแสดงว่ามันจุดแล้วมันจะลงแล้วลงแล้วก็แตกเปาดังจ,จากระหารผ่านศึกช่องพระพลัย สู่ภารกิจใหม่ใต้ร่มกาสวพัน์พันโทศรีทัศน์ดาดุงผู้พันสับเปลอตอนนั้นผมเป็นพลนทาหารนะตำ,ำแหน่งคนปืนเล็กนะครับเป็นทหารผัดหนึ่งสองห้ารอยี่สามพันหนึ่งร้อยหนึ่งอยู่โคราแต่เรื่องที่มันเกิดมันมันปลายปีสองเจ็ดนะครับคงจะปลดแล้วแต่ที่ไหนได้พอดนอนกลางคืนประมาณสักห้าทุ่มหกทุ่มเนี่ยเขาก็เป่าลูกอีเล็กต่างที่ฝึกกันไว้ครับ <S 2> <S 2> <S แต่ทุกทีที่ฝึกเนี่ย นั่นมันไม่มีรถแต่คราวนี้มันมีรถก็สังเกตว่าน่าจะไปแน่แแล้วเขาก็ให้ขึ้นรถรถใครรถมันไปเราจัดการขยายเข้าทหารเราได้แหละมันก็วิ่งออกจากค่ายที่โคราค่ายเฟ็นชิปเมื่อก่อนมันที่ค่ายป็นชิปปัจจุบันมันมาเป็นค่ายสุราษรมพิทัทั์รถมันก็ออกครับกลางคืนวิ่งวิ่งไปนานนานจนมันไปสว่างอีกทีหนึ่งอ่ะมันเป็นไล่ของชาวบ้านเป็นไร่มันไล่เราแล้วก็มีหลายหน่วยด้วยอยู่ในนั้นนหะ มีรถถังมีพวกทหารมาพวกอะไรก็พากันลงรถก็จะเจ็ดแปดโมงนะครับยังไม่ได้กินข้าวต้องไม่ได้เลยขาให้เดินเราก็เดินไปอาวุธกระสุนนี่มันพร้อมหมดทุกคนเลยตามอัตราของตัวเองผมเป็นพลวิทยุก็ติดอยู่กับพอบร้อยในผู้พักวังพันเนี่ยตอนนั้นท่านชื่อพันธูวิรวุฒสงสายไปนะครับพอ,บอุบพลก็คือท่านอิสรพง์นุนภาคดีเป็นพอบอพลพลตีอิสรพงลุนภาคดีนะ เข้าไปเดินไปทั้งวันข้ามไปในล่องเขานี่ไปเนี่ยถ้ากันเดินไปตามทางเนี่ยมันได้เสียงมันเปเสียงตีกล้องตึ้งตึ้งมาอ่าพวกพวกผู้มูผู้จ่าเขาเคยจะลูแล้วเขาจะรู้เขาก็หลบหมดเขาหาที่หลบหมดเรากเ็เขาหลบเ,เขาหลบเขาทำอะไรมันตามหรือไอซี่ซอกเขาก็หลบด้วยตอนน้นก็หลบแล้วว่ากันเถอะไอ้พวกที่ไม่เคยนี่ก็ไม่หลบครับไม่หลบ พอมันมันมันจะดังมาดังบึบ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 มาแบบนี้ฮะถ้ามันบึบบึบบึบมันลงหัวเราเลยนะแสดงว่ามันสุดแล้วมันจะลงแล้วลงแล้วก็แตกเป่าเลยตจวไหน่อจะว่าทุกดีมันมีต้นไม้ในภูเขาต้นไม้อนี่มันก็พอจะบังได้โดนก็มีนะครับแต่ทุกคนที่มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยหาที่กับบังกันเกาะอยู่ตรงนั้นนานมากเลยก็จะเป็นสมุ่กับเพราะว่าจุน มันเงียบไปเขาก็ให้เคลื่อนที่อีกเคลื่อนที่อีนีีผู้คนไม่อยากไปแล้วที่กำฟังหาที่กำฟังเลยมันไม่ใช่เตยมันลงจริงๆคือวัาน,นั้นผ่านไปมันกืดมัดมไม่ได้กินข้าวนะมีอยากจะขอบคุณมาม่าเลยมาม่าเนี่ยไม่ได้หุงไม่ได้กินเข้าไปอย่างนั้นเลยครับกินเข้าไปกินน้ำกินเข้าไปเพราะว่ามุงหาอาหารไม่ได้แสงไฟไม่มีมืดก็อยู่ค่อยๆอยู่ตรงไหน,นอยู่ตรงนั้นว่างั้นเตะพอมืดแล้วมันกลัวตัวเขามืดต้องขยับไม่ได้ครับ ใครอยู่ตัวไหนก็อยู่ตรงนั้นแ่ะใจเศรษฐกิจก็เอาเศรษฐกิจก็เอาอยู่มันมืดในเขาอ่ะอยู่ในช่องพระภัยใช่เข้าไปในช่องเข้าไปช่องมาแล้วเข้าไปช่องมันมันทางไม่ไม่ไม่กว้างนะมันไม่ทางคนเดินเ่ยหลบหลบกันเราจะไปเจอทหารขณีแดงอะไรตาขแดงเขาเห็นเขาเห็นเราเลยเขาตลกปั๊บเลยเขาเลยเขาแบกไอพีจีมาเบรกคอนไก่คอนอะไรเขาขับรถขอนไก่กอนเลยว่าเฮ้ยเอาไปได้ไก่ มีไก่ม like ีอะไรเบรกไอพีจ hmm. ีอย่างเงี้ยเข้ามาถ้าเขาเห็นทานใครเขาจะหลบปั๊บเขาจะหลบเข้าข้างทางเลยก็คืนนั้นผ่านไปโดนพอไปสักพักนึงมันหยุดไม่ยิงเขาให้เดินหน้าไปอีกทีเนี้มันเหมือนมันเป็นเดิ่หนลงไปอุในที่ที่หลุมที่นั่นนะมันซัดมาใหญ่เลยเท่นี้ยิงปืนใหญ่มามันข้ามหัวคือเราไม่รู้เรื่อง่ะตอนเป็นพลทหารแล้วลูกปืนเนี่ยถ้ามันลงไปคือมันยิงมาข้าง้าถ้ามันยิงข้างหลังเนี่ย ถ้าเราอยู่ตรงนี้คือเพิ่งมารู้ว่ามันอันตรายครับลูกปืนมันจะขยับใช่ไหมครับตอนนามันตกข้างหลังมันจะไหลมาหาเราเรื่อยๆทีแรกเรารู้ว่ามันเลยไปโน่นก็สบายโอ้ไม่ไช่อือ็มองกันเอเห็นมันไหลมันไหลไปปุ๊บไหลไปมันยิงตุ้งไหลไปข้ามหัวไปเข้าเออพอักพักมันไม่ใช่มันใกล้เข้ามาขยับเข้ามาเข้ามาข้างหลังครับเท่นี้คนที่พวกที่เขาเคยเขาก็ไปหลบหมด พออยู่ตรงนั้นมันไม่มีใครด้านใครนะครับก็ต้องัวใครตัวมันนะครับมันไม่มีที่ไตทุกปีมันมันหน้าแรงตอนลงไปอ่ะน้ําก็มีไอ้หลีมก็ไม่มีมันเป็นท้องร่องอยู่อ่ะก็พากันไปมุดอยู่ในท้องร่องก็ได้ที่ไปบางคนเอามือควักเนี่ยควักแบบดินด <naz> ีอ <en anger 000 eni> ่ะเพราะมันแตกก็ไม่ไกลใกล้อ่ะครับแตกใกล้ๆเลยอ่ะต่ำลงหัวก็ตายเหมือนกันเถอะมาก็มีเจ็บอยู่นะครับเขาก็ให้เราลุกไปเรื่อยๆลุกไปเรื่อยๆแป๊บเดียว สักพักเครื่องบินมาพอเครื่องบินมาปืนใหญ่เงียบเลยเอออูเราทหารราบก็ดีใจถ้าเครื่องบินมาในรอดตายแล้วถ้าเงียบเครื่องบินไม่ค่อยมายมันจะยิงเลยยิงเช้ากลางวันเย็นตลอดเลยอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนอยู่นั่นน่ะสิบ,ส,บสิบห้าวันนะในการรบของทหารเขาจะต้องถอนนะมันอยู่ไม่ได้มันจะอยู่ไม่ได้สิบห้าวันใน,นเราไม่ได้แล้วะเบียงจะเบียอะไรเราหมด คนก็จะอยู่ไม่ได้สติสตางไปหมดอ่ะเพื่อนผมเนี่ยประสิธิ์้องพม่าเนี่ยที่อุดรเป็นบ้าไปเลยอะเพื่อนผมสงสารมันเหมือนกันต้องส่งส่งกลับก็ส่งกลับก็ต้องมานอนกับเพื่อนก็ต้องมาคอยคนหนึ่งมันสติไม่ดีเลยะมันละเมือนอนกลางคืนตกใจกันร้องว่เลยาเลยมเลยเข้าไปเข้ากลางคืนก็ม่เลยนอนต้องคอยตะคุมเอากันแหะ ตกใจนะเราได้มีส่วนในการเข้าตีครับเ,<ข>เข้าเข้าไปนะครับเ,เ,เออเ,เข้าไปผักดให้ผักดันไล่เข้าไปแล้วเข,า,เข,า,กเขาก็ล่าดัวยมันเอารถถังมารถถังจะเข้ามาไล่ตีทหารกรดิแดงนะสิบห้าวันกลับมาแล้วนะรุ่นรุ่นน้องมาเขาก็ไปแทนนะไปแทนมันก็ต่อมาอีกถึงมาเป็นช่องบุกเนี่ยผมสังเกตว่าคนที่มาไม่มีคนแก่ดูอะมันจะมีแต่คนหนุ่มกับเด็กเด็กก็คือเขาอุ้มมาคนแก่เนี่ย ที่ไม่เห็นเนี่ยเขาเขาไม่สามารถมาได้เพราะมันเดินทางไกลจะตายก่อนข้ามเขาข้ามอะไรมันตุลักกันด่านมากเขาไม่สามารถมาได้ถ้าเกิดเป็นนั้นคนแก่มันก็ต้องถูกทิ้งผมว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะถ้าถ้าบ้านเราเป็นแบบนั้นนะโอ้แย่มากเลยแล้วมันไม่น่าจะมีเป็นนั้นเป็นตัวอย่างให้ดูไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นนะ จากทหารผ่านศึกช่องพระพลัยในวันนั้นวันนี้เขาคือพันโทสีทั์ดาดงที่ยังคงรับใช้ชาติมาอย่างยาวนานจนถึงวัยใกล้กเกษียณโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับงานจิตอาสาที่วัดปฐมบุตรอิสารารามจนกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อผู้พันสับเปลือถึงขั้นตอนที่จะเผาจริงเราก็จะยกศพลงมาครับศีรษะศพจะอยู่ด้านนี้ อุปกรณ์นี่พวกนี้นะครับพวกนี้อันนี้ใช้ตัวนี้ใช้ตัดตาสังใช้ตัดตาตัดตาสังนะครับตัวนี้ใช้มะพรา้าวล้างหน้าใช้มเพราะห่าล้างหน้าแล้วคนก็สงสัยเออก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาทางคุมนะครับเอาทางสันนะครับจับทางสันโป๊ทีเดียวแล้วก็ลาด